ทุกคนรู้หรือเปล่าครับว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจริงในปี 2025 แล้วหลายๆ คนยังไม่กล้าที่จะดูคลิปนี้เลยจนถึงวันนี้ ชื่อของเธอคือซาบีนา มิรันดา เธอเป็นติ๊กต็อกเกอร์ที่ถูกกล่าวหาว่า เธอได้ขโมยเครื่องประดับกว่า 300 ชิ้นจากหลุมศพที่ถูกฝังไปแล้ว โดยในคลิปเธอมักจะโพสต์ภาพของตนเองที่ทำความสะอาดหลุมศพอย่างอ่อนโยน แต่ในความเป็นจริงมันกลับมืดมิดกว่านั้นมากเลย โดยที่ซาบีนาถูกวินิจฉัยว่าเธอเป็นโรคคลั่งการขโมย เธอไม่ได้ต้องการเงิน เธอแค่มีความรู้สึกว่าเธออยากขโมยบางสิ่งบางอย่าง โดยในตอนแรกเธอแค่เอาเครื่องประดับจากคนตาย แต่ไม่นานหลังจากนั้นก็เริ่มเปลี่ยนเป็นเสื้อผ้า ในคำให้การของตำรวจ เธอบอกว่าฉันรู้สึกว่าตัวเองสวยขึ้นเวลาที่สวมเสื้อของพวกเขา มันเปรียบเสมือนกับว่าฉันได้เอาชีวิตของใครบางคนกลับขึ้นมาอีกครั้ง แล้วว่ากันว่าคลิปของเธอที่สวมแจ็คเก็ตสีน้ำเงินทำให้หลายๆ คนรู้สึกกลัว หลายๆ คนที่ดูคลิปนั้นฝันเห็นว่ามีเสียงหลุมศพเบาๆกำลังเคาะอยู่จากใต้ดิน และไม่มีใครรู้เลยว่าเสียงนั้นมันคือเสียงอะไร และทุกครั้งที่คลิปนั้นถูกเปิดออกมา เหมือนจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นตลอดเวลา